ทำไมคนไทยมีนิสัยชอบพอร์ตมาเปิดปุมมองใหม่ๆไปด้วยกันนะครับทยานเดลี่พอดแคสต์พอดแคสสาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโทมัสพิชเชยสวัสดีครับทยานเดลี่พอดแคสต์นะครับมีคำถามว่าทำไมคนไทยเราชอบติดนิสัยเรื่องการพอรนะครับเรื่องนี้เรื่องเดียวเนี่ยมันมีสองมุมมองอยู่ในเรื่องนี้นะครับซึ่งผมคิดว่าทั้ง2ฝั่งต้องพยายามเนี่ยเข้าใจในอีกฝั่งหนึ่งด้วย อย่างแรกเนี่ยคนที่พูดว่าเอ๊ะการผ่อนเนี่ยมันไม่ดีเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเราต้องเข้าใจก่อนว่าเงินเนี่ยมันมีมูลค่าของมันเมื่อเวลาผ่านไปภาษาอังกฤษเรียกว่า time value of money คือเงินเนี่ยอยู่เฉยๆนะครับมันมีต้นทุนคุณไปฝากธนาคารธนาคารก็มีต้นทุนที่เป็นดอกเบีย้ยใช่ไหมครับถ้าคุณเป็นคนที่ปล่อยกู้ ถ้าแ,แบบคนที่กู้ไปก็บอกว่าขอกู้ไปฟรีๆไม่ต้องมีดอกเบีย้ยเลยใครจะไปอยากให้กู้ถูกไหมครับนั่นแหละคือสิ่งที่เรียกว่า t i m e value of money เงินเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยมันมีเรื่องเงินเฟอ้อมาเกี่ยวข้องก็ต้องมีดอกเบี้ยมาเกี่ยวข้องด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มีคนมองเข้ามาแล้วเอ๊ะคุณผ่อนสารพัดผ่อนเยอะแยะเลยคุณรู้หรือเปล่าว่าไอการผ่อนเนี่ยมันทําให้คุณจะต้องจ่ายดอกเบีย้ยซึ่งสูงมากนะสมมุติว่าถ้าใครผ่อนบ้านผ่อนคอนโดอยู่เนี่ยจะรู้เลยนะฮะ ในช่วงปีแรกๆที่คุณผ่อนเนี่ยสมมติคุณผ่อนไปหมื่นหนึ่งเนี่ยเป็นดอกเบี้ยซะเกินครึ่งอะเงินต้นตัดจริงๆอะสองสามพันบาทเท่านั้นเองนี่ในมุมมองของคนที่บอกว่าโอ้พอติดนิสัยการผ่อน,นมันไม่ดีนะเพราะว่าเงินส่วนใหญ่มันต้องไปจ่ายเป็นค่าดอกเบี้ยและค่าดอกเบี้ยเนี่ยมันมันไม่ใช่ของคุณนะ,นะฮะไอตัวเงินต้นที่ไปตัดเพื่อที่จะให้ไอตัวสินทรัพย์นั้นมาเป็นของคุณจริงๆเนี่ยมันน้อยนิดเดียวเองมั้นทําไมล่ะไม่เก็บเงินนะฮะให้เป็นก้อนๆเลยแล้วก็เอาไปซื้อดีกว่าจะไจด อันนี้ก็เป็นมุมมองว่าเออการผ่อนมากๆมันก็ไม่ดีซึ่งผมว่ามันก็ถูกต้องเห็นด้วยเลยนะครับแต่ในอีกมุมมองนึงลหละถ้าบอกว่าไม่ผ่อนแต่ของมันต้องใช้อ่นะครับไม่ใช่ว่าของมันต้องมีนะไอของมันต้องมีนี่ผมว่ายกเอาไว้ก่อนนะถ้าคุณจะต้องไปผ่อนกระเป๋าผ่อนอะไรที่มันดูเป็นสิ่งของที่มันต้องเอาไว้อวดนะฟุ้งเฟอ้อแสดงถึงฐานะที่มันไม่จําเป็นนะคุณไม่ได้มีฐานะแบบนั้นแต่อยากที่จะให้คนอื่นเข้ามาชื่นชมคุณถ่ายรูปลงโซเชียลอันนี้ผมยกไว้ก่อนเลยนะอันนี้คือไม่ควรจริง แล้วถ้าติดนิสัยผ่อนเพื่อที่จะเอาสิ่งเหล่านี้มาเนี่ยยิ่งไม่สมควรเลยแต่เรากําลังพูดถึงการผ่อนในสิ่งที่มันจําเป็นต่อชีวิตผ่อนบ้านที่อยู่อาศัยคอนโดก็ตามนะครผ่อนรถยนต์อีเวนโทรศัพท์มือถือก็ตามนะครับเพราะมันเป็นปัจจัยสําคัญสองสาหอย่างที่ผมพูดไปเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ที่ช่วยในการดํารงชีวิตแล้วก็เอาไว้หาไรายได้ให้เราด้วย โทรศัพท์มือถือรถยนต์เนี่ยค่อนข้างชัดเจนเราพูดถึงรถยนต์ก็ต้องแบบรถยนต์ที่มันใช้งานจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าคุณเป็นพนักง,งานออฟฟิศเงินเดือน2 0 0 0 0ื่นสามหมคุณไปผ่อนรถยนต์แบบนะฮนะร,รถยนต์หรูๆนะฮะรถยนต์ราคาล้านกว่าบ,บาทอย่างเงี้ยถือว่าไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องแหละเรากําลังพูดถึงรถซิตี้คาร์ที่จําเป็นเพราะว่าคุณอาจจะต้องอยู่ชานเมืองอะ่ะยกตัวอย่างคุณอาจจะอยู่นู Le ่นเลยนนทบุรีแต่ว่าคุณต้องทํางานเข้าไปในตัวเมืองหรือคุณมีอาชีพเป็นพนักง,งานขายต้องเดินทางเยอะนะครับ สิ่งเหล่านี้มันเป็นการลงทุนเพื่อที่จะเอาสินทรัพย์เหล่านี้มาเพื่อหาไรายได้ให้กับตัวคุณเองสินทรัพย์เหล่านี้นะครับพอคุณมีถ้าคุณไม่มีคุณก็หาไรายได้ไม่ได้แต่ถ้าคุณมีสินทรัพย์เหล่านี้คุณมีโอกาสที่จะเพิ่มรายได้ของคุณจาก2 0 0 0 0ื่นสามื่นต่อเดือนเป็น4ี่0 0ื่นห้าหมื่นจากค่าคอมมิชชั่นจากรายได้อื่นๆต่างๆที่คุณจะหามาได้หรือคุณเป็นพ่อค้าแม่ขายนะฮะต้องเดินทางต้องไปซื้อของอ่าไปซื้อวัตถุดิบมาเสร็จแล้วเอามาปรุงแล้วก็ขายก็ตามไม่มีีรยจนนนนน่มมัััปฏิบิบตห้้าาททํไดนะ แต่วันหนึ่งมันก็จะเหนื่อยมากจนทําไม่ไหวก็จําเป็นต้องมีรถกระบะหรือแม้ถ้ามอไซค์ก็ตามนะฮะของเหล่านี้มันก็จะล้อไปตามรายได้ที่เราได้มาคํถาถามคือแล้วจะไปบอกเขาว่าเฮ้ยผ่อนมันไม่ดีนะอันเนี้ยเราอาจจะไม่เข้าใจเขานะฮะเพราะว่าอะไรครับรายได้เงินที่เข้ามาเนี่ยมันเข้ามาและจ่ายออกไปทุกวัน การที่จะบอกว่าเฮ้ยคุณจะต้องเก็บเงินให้ได้เป็นก้อนนึงก่อนอาคุณอยากซื้อรถใช่ไหมคุณก็เก็บหกเจ็ดแสนก่อนสิให้ได้หกเจ็ดแสนก่อนแล้วค่อยเอาเงินก้อนนั้นไปจ่ายคุณจะได้ประหยัดดอกเบีย้ยไงคุณไม่ต้องจ่ายดอกเบีย้ยตั้งสามสี่แสนเลยนะจากรถราคาหกเจ็ดแสนกลายไปเป็นราคาแปดเก้าแสนนะเปลืองเปล่าไอ้คำพูดเนี้ยถูกแต่ไม่เข้าใจนะครับคือพ่อค้าแม่ขายหรือคนทํางานเนี่ยเงินมันเข้ามาแล้วก็มันก็ถ่ายออกไปผ่านออกไปนะครับ มันเหมือนกับเป็นกระแสเงินสดที่ผ่านเข้ามาและผ่านออกไปไม่ใช่สินทรัพย์ที่เขาจะสามารถเก็บเป็นเงินเย็นๆเ,เอาไว้ในธานาคารได้แน่นอนค่ะจะมีเงินเก็บเงินเดือนสองสามหมื่นอาจจะเก็บในธานาคารได้ใครเก็บเก่งๆหน่อยเดือนละหมื่นอย่างงี้เป็นต้นแต่เดือนละหมื่นเนี่ยคุณจะให้เขาเก็บเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะไปซื้อรถยนต์ราคาหกเจ็ดแสนเนี่ยเก็บกี่ปีแล้วกว่าจะไปถึงตอนนั้นเนี่ยรายได้เขามันไม่เพิ่มขึ้นเท่ากับเงินที่เขาเก็บถูกไหมฮะกว่าที่รายได้มันจะเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะไปซื้อรถยนต์ได้เนี่ย ดีไม่ดีวันนี้ยอมที่จะผ่อนนะฮะซื้อรถยนต์หรือแม้กระทั่งที่อยู่อาศัยก่อนแทนที่จะไปแต่ที่อยู่อาศัยเนี่ยแทนที่จะไปเช่าเขาใช่ไหมฮะวันนี้ก็ยอมที่จะซื้อที่อยู่อาศัยผ่อนเดือนละหมื่นนะเป็นเงินต้นแค่สักสองสามพันที่เหลือก็เป็นดอกเบี้ยแต่ว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจมันนําให้จิตใจมันทาให้ตัวเขาเนี่ยมีกําลังใจที่อยากจะเอ้ยฉันมีบ้านแล้วฉันจะต้องตั้งใจทํางานก็พยายามพัฒนาผลงานตนเองให้ดีขึ้นอ่ามีรถยนต์อ่ะก็พร้อมที่จะออกไปหาโอกาส ทางการค้าการขายหาทำเลใหม่ๆหาออของที่จะทำมาค้าขายได้มากขึ้นอย่างเงี้ยนี่คือการลงทุนนะเพราะนั้นการลงทุนเนี่ยมันไม่ได้ไหมายความว่าคุณจะต้องมีเงินเป็นก้อนเลยนะเพื่อเอาไปลงทุนเพราะไม่ใช่ทุกคนที่ทำได้นี่คือสาเหตุว่าทำไมบางคนมองเข้ามาแล้วรู้สึกว่าทำไมไม่ซื้อเป็นก้อนละ่ะก็เพราะว่าถ้าซื้อเป็นก้อนเมื่อไหร่มันจะได้แต่ว่าถ้าเกิดลงทุนวันนี้ มีโอกาสที่จะเก็บเกี่ยวกระแสเงินสดเข้ามาหาตัวเขาได้มากขึ้นเขาไม่ได้คิดแบบนี้แหละเขาไม่ได้คิดเรื่องของกระแสเงินสดคิดถึงอะไรเขาก็คิดว่าเฮ้ย hey, ถ้าฉันมีรถนะฉันจะสามารถทํามาค้าขายได้มากขึ้นมีรายได้ได้มากขึ้นมยกตัวอย่างง่ายๆเลยมีบางคนเนี่ยเขาเคยวิจารณ์นะขเขาบอกว่าแท็กซี่เนี่ยทาไมไม่หัดรู้จักที่จะซื้ออ a ซ y p a s s ติดรถเอาไว้มันประหยัดนะมัน e a s y pass สี่มันมีส่วนลดให้ถูกไหมฮะแล้วก็ไม่ต้องไปต่อคิวด้วยเออคุณซื้ออ a s y pass เนี่ยอ่าสักสี่ห้าร้อยพันหนึ่ง คุณก็จะได้ไม่ต้องคุณก็ได้ประหยัดประหยัดไปตั้งกี่เปอร์เซ็นต์ว่ากันไปนั่นคือเวลาที่ใครมีสตังค์มากหน่อยมักจะคิดง่ายๆแบบนี้คือคิดเก็บพวกรายจ่ายพวกคิดพวกแบบต้นทุนเล็กๆน้อยๆเนี่ยสองเปอร์เซ็นต์เนี่ยคิดที่จะประหยัดซึ่งมันเป็นวิธีการที่ดีที่ถูกต้องนะฮะเพราะม,ะมันก็จะทําให้ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากขึ้นแต่ว่าสําหรับคนที่หาเช้ากินค่าเนี่ยเขาไม่ได้คิดแบบนี้หรอกครับเขาไม่ได้คิดว่าเฮ้ยฉันจะต้องเก็บ 2- องสาเปอร์เซ็นต์ให้ได้เขาต เดี๋ยวเขาจะต้องเหลือเงินกลับบ้าน2อ0สบาทให้ได้2อ0สบาทนี้จะต้องซื้อข้าวแกงกี่ถุงต้องไปให้ค่าเทอมลูกกี่บาทต้องซื้อของเล่นคนให้ลูกคนไหนต้องอันไหนต้องไปจ่ายค่ายา,ยาอันไหนจะต้องส่งกลับบ้านนี่คือวิธีคิดที่มันแตกต่างกันครับของคน2กลุ่มกลุ่มแรกเป็นคนที่มีเงินเพราะฉะนั้นก็จะบริหารเวลนะฮะหรือฐานะแบบหนึง่งทุกทุกบาททุกสตังค์ที่เก็บได้มันก็คือมูลค่าสินทรัพย์ของเขาที่เพิ่มขึ้นถูกไหมครับสองสาเปอร์เซ็นต์สำหรับเขา มันก็เป็นเงินเพราะมาหาศาลเพราะว่าพูดถึงสิบล้านเนี่ยสองสามเปอร์เซ็นสองสามหมื่นเนี่ยไม่น้อยเพราะนั้นยิ่งเขาเก็บได้มันหมายถึงประสิทธิภาพของการบริหารจัดการสินทรัพย์ของเขาแต่ว่าสําหรับคนที่หาเช้ากินขํามคนทํางานไม่ได้คิดหรอกครับสองสามเปอร์เซ็นคิดว่าวันนี้จะเหลือกี่บาทจะเอาตัวเองอยังไงให้รอดเดี๋ยวอีกสองเดือนข้างหน้าต้องจ่ายค่าเทอมสิ้นเดือนแล้วต้องจ่ายค่าเช่าบ้านสองสามเปอร์เซ็นไม่ใช่สิ่งที่เขาคิดหรอกเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจว่า ด้วยสาเหตุแบบนี้ทำไมเขาถึงต้องผ่อนเพราะเขาไม่มีปัญญาที่จะซื้อสินทรัพย์ก้อนนั้นด้วยเงินสดๆเขาถึงจำเป็นที่จะต้องจ่ายต้นทุนที่ราคาสูงกว่าคนที่มีสตังค์ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ผมว่าก็น่าเศร้านะครับสำหรับระบบที่เรียกว่าทุนนิยมใครมีทุนมากกว่าก็มีโอกาสทยานในชีวิตได้สูงกว่าใครที่เรียกว่าต้องอยู่ฐานรากนะครับหาเช้ากินขําชักหน้าไม่ถึงหลัง มีรายได้ต่ําหรือว่าไม่มีความรู้ทางด้านการเงินก็จะต้องปากกัดตีนถีแล้วก็ต้องอยู่กับระบบการผ่อนซึ่งถ้าจัดการตรงนี้ไม่ดีไปใช้ระบบการผ่อนกับการกู้เงินนอกระบบอย่างนี้เข้ามาเป็นต้นเนี่ยชีวิตพังพินาศได้เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับเราพบกันในอีพีต่อไปนะครับสวัสดีครับทียานเดลี่พอดแคส พอดแคสสาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโทมัสพิชเชย